สวัสดีครับผมJOETHzครับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมารวบรวมปืนที่จะมีในเกม GTA 6 นะครับข้อมูลนี้ก็ได้มาจากคลิปหลุดนั่นแหละนะครับในคลิปหลุดมีปืนมีอาวุธอะไรบ้างในคลิปนี้รวมมาให้หมดเลยนะครับก็มาทบทวนความจำกันบ้างแล้วกันนะครับส่วนใครที่ดูพวกคลิปหลุดไม่ทันนะครับในคลิปนี้ก็มีบอกทุกอาวุธเลยนะครับทั้งปืนทั้งอาวุธต่างๆว่าจะมีอะไรบ้างนะส่วนคนที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กันด้วยแล้วกันครับมาเริ่มกันที่อันแรกเลยครับอันแรกก็ว้าวแล้วนะครับนี่เลยสำหรับอันแรกนี้นะครับก็จะเป็นปืน spear gun สำหรับปืน spear gun นะครับก็เป็นปืนอุปกรณ์ตกปลานั่นแหละนะครับจะเป็นอุปกรณ์ตกปลาใต้น้ำระยะไกลที่ออกแบบมาเพื่อยิงหอกหรือฉมวกที่ผูกไว้เพื่อแทงปลาหรือสัตว์ทะเลและเป้าหมายอื่นๆนี่ข้อมูลแน่นมากนะครับก็ไปหาจาก Google มา <laughs> สำหรับปืนนี้น่าสนใจมากเลยนะครับเพราะว่าเราน่าจะยังไม่เห็นเนาะกับภาคก่อนๆนะครับถ้าเอามาใช้นะครับไม่แน่ใจว่าจะเอามาใช้เพื่ออะไรนะครับหรือว่าเราจะล่าปลาใต้น้ำได้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับต้องรอดูกันอีกทีนึงแต่ว่าปืนนี้น่าสนใจมากๆเลยเนาะอันต่อไปครับไม่น่าสนใจเท่าไหร่นะแต่มันมีอยู่ในคลิปหลุดนะครับมันก็คือไม้เบสบอลนั่นเองครับไม้เบสบอลก็เป็นไม้ที่ใช้ในสนามกีฬาเนาะแต่ว่าในเกมนี้นะครับเขาเอามาตีหัวคนนั่นเองครับแล้วก็จะมีแบตเหล็กด้วยนะไม่ใช่ว่ามีแค่ไม้เท่านั้นครับอันต่อไปเลยนี่อันต่อไปนะครับเป็นเหมือนอันคั่นเวลาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับอันต่อไปก็คือมีด มีดนี่ก็มีด้วยนะครับมีดคืออะไรมีดก็คือมีดนี่แหละครับจัดไปต่อไปเลย <laughs> ไปแบบเร็วๆอันต่อไปครับนี่อันนี้ไม่มีไม่ได้นะครับก็คือ Assault Rifle ครับยิงมันมากๆเลยครับเป็นปืนเล็กยาวจู่โจมและปืนนี้ก็เป็นปืนไรเฟิลจู่โจมด้วยเป็นปืนเล็กยาวที่มีระบบเลือกการยิงซึ่งใช้กระสุนปืนขนาดกลางอันนี้ก็เหมือนกับปืนจู่โจมที่มีขนาดพกพาพอดีพอดีนั่นเองครับนี่อันนี้ไม่มีไม่ได้เนาะอันต่อไปแล้วครับมาแบบรัวๆอันต่อไปก็คือระเบิดควันระเบิดควันก็คือเป็นระเบิดชนิดกระป๋องที่ใช้เป็นอุปกรณ์ส่งสัญญาณแต่เกมนี้นะครับเอาไว้ใช้โยนใส่คนซะงั้นเชียวนะครับทำให้คนสำลักตาย <laughs> เกมนี้โหดจัดเลยครับนี่ก็มีแล้วด้วยนะไอ้ระเบิดควันเนี่ยต่อไปก็จะเป็นระเบิดนะอันนี้ก็คือระเบิดครับระเบิดที่ระเบิดปุ้มออกมานั่นเองครับระเบิดตูมนะ ระเบิดก็คือระเบิดนะต่อไปครับอันที่7แล้วนะอันนี้อันที่7แล้วครับโคตรไวเลยนะสำหรับอันที่7ครับอันนี้ไม่มีไม่ได้นะครับก็คือระเบิดแสงนั่นเองนี่ระเบิดแสงนี่ก็เป็นระเบิดที่อันตรายน้อยกว่าอัน2อันด้านบนเนาะเพราะว่ามันให้ทำให้เกิดแสงเท่านั้นนะครับมันไม่ได้ทำ damage อะไรเนาะแล้วก็ไอ้ระเบิดแสงนี่นะครับใช้ในการทำให้ประสาทสัมผัสของศัตรูสับสนชั่วคราวเมื่อเกิดการระเบิดแล้วพวกมันจะสร้างแสงวาบจนมองไม่เห็นและเสียงปั้งดังของมันก็จะทำให้ศัตรูมึนงงมักใช้ในการต่อสู้ระยะประชิดหรือว่าโยนเข้าไปในประตูเพื่อที่จะทำให้ ศัตรูมึนงงนั่นเองนี่ข้อมูลแน่นอีกแล้วครับท่านต่อไป อันต่อไปครับเป็นปืนโพลิเมอร์ปืนโพลิเมอร์คืออะไรปืนโพลิเมอร์ก็คือปืนพลาสติกแต่ว่ามันจะเป็นพลาสติกชนิดหนึ่งที่มีคุณสมบัติที่เหนียวมากๆทนทานต่อแรงกระแทกนี่กระแทกเท่าไหร่ก็ไม่จุกไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเป็นพลาสติกแข็งเนาะที่เหนียวด้วยนะครับแข็งแรงทนทานและเขาก็บอกว่าไอ้โพลิเมอร์นี่ถ้าใช้ไปยิงนะมันจะยิงได้แม่นกว่าแบตเหล็กด้วยนะครับแบตปืนแบตเหล็กเนาะมันอาจจะหนักอะไรอย่างนี้เนาะอันนี้น่าจะเบานะครับแล้วก็พวกฝุ่นพวกเหงื่อพวกสนิมต่างๆมันจะติดยากนั่นเองครับนี่ส่วนอันต่อไปลุยกันต่อครับอันต่อไปนี่ก็คือปืนสั้นนี่ปืนสั้นไม่มีไม่ได้นะครับปืนสั้นก็เป็นปืนพกสั้นพกพาง่ายยิงง่ายและถ้ามันพกง่ายขนาดนั้นนะครับสามารถยัดเข้าไปในตูดได้ว่าไปนั่น <laughs> อันนี้เอาฮาอย่างเดียวเลยเว้ยเนาะต้องมีเนาะปืนพวกนี้นะครับมันอาจจะเป็นเหมือนปืน standard นะครับแต่ว่าปืนพวกนี้ก็รวบรวมมาจากในคลิปนั่นแหละนะครับพวกคลิปหลุดต่างๆนะตอนที่เขาทดสอบกันอยู่มีปืนอะไรบ้างนะครับอันต่อไปครับนี่ SMG นี่ SMG ต้องมีนะครับเป็นอาวุธปืนแบบอัตโนมัติที่ถูกบรรจุด้วยตลับกระสุนหรือแมกกาซีนเป็นปืนพกที่ควบคุมได้ง่ายและมีโอกาสน้อยที่จะเจาะทะลุทะลวงเป้าหมายที่มันอยู่ไกลนั่นเองก็คือกระสุนมันสาดเนาะ แต่ถ้าทำลายศัตรูระยะใกล้นะทำได้ดีมากใช่ถูกต้องนะครับยิงแบบรัวๆนั้นถ้าอยู่ใกล้เนาะและอันต่อไปครับนี่ถ้าใครเป็นสายซุ่มนะครับต้องชอบปืนนี้แน่นอนนะครับก็คือปืนไรเฟิลยิงนั่นเองครับนี่ก็คือปืนไรเฟิลซุ่มยิงนะผมพูดผิด <laughs> เป็นปืนไรเฟิลซุ่มยิงคือปืนยาวที่สามารถจัดวางตำแหน่งกระสุนได้แม่นยำนี่ก็คือเล็งได้แม่นยำนั่นแหละนะและมีระยะยิงที่ไกลมากกว่าอาวุธอื่นๆที่มีติดตัวเราอยู่นั่นเองนี่ก็คือมันคือปืนไรเฟิลเนาะก็ยิงได้ไกลนั่นเองครับนี่ปืนนี้มีแน่นอนครับอันต่อไปก็คือปุ๊ระเบิดขวดนะนี่เลย <laughs> ระเบิดขวดหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าระเบิดเพลิงระเบิดขวดก็มีส่วนผสมของขวดแก้วบรรจุน้ำมันก๊าซหรือว่าน้ำมันต่างๆนั่นเองครับนี่โยนไประเบิดปุ๊เขาก็เลยเรียกว่าปุ๊ระเบิดขวด <laughs> ใช่ไหม อ่ะต่อไปครับโอ้โหอันนี้บอกเลยว่าต้องมีเท่านั้นนะครับก็คือ RPG ก็คือเกมผจญภัย <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นครับ RPG ก็คือเครื่องยิงจรวดลักษณะเป็นลำปล้องนี่เป็นปล้องข้างในนะครับเป็นท่อเนาะสามารถที่จะยัดจรวดซึ่งเป็นหัวเอาไว้ติดด้านหน้าได้นะครับก็คือเป็นวัตถุที่มีไว้ใส่ระเบิดด้านหน้าแล้วก็ยิงออกไปได้นะครับนี่ปืนนี้อานุภาพโคตรจะร้ายแรงเลยนะอันต่อไปก็คือไม้นุกนี่ไม้นุกหรือว่าไม้สนุกเกอร์หรือว่าไม้คิวนะครับเอาไว้เล่นในกีฬาสนุกเกอร์นั่นเองครับนี่แน่นอนว่าเกมนี้เอาไว้ตีหัวคนอีกแล้วครับท่าน ไม่ได้เอามาเล่นสักครั้งเลยนะครับ อันต่อไปครับนี่ อันนี้ก็มีนะครับเห็นแวบๆนะครับ ก็คือชะแลงนั่นเองนี่ชะแลงก็เอาไว้งัดแงะต่างๆนะครับ และแน่นอนว่าเกมนี้ไม่ได้เอามางัดแงะแน่นอนนั่นเองเนาะเอาโอเคครับ แล้วก็อันสุดท้ายนี่แถมให้นะครับ แถมทำไมไม่รู้เหมือนกันก็คือหมัดนั่นเองนะ หมัดมีแน่นอนนะครับ นี่เลยโลโก้มันนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปนี้นะครับ ส่วนคลิปหน้าถ้ามีอะไรอัปเดตในเกม GTA 6 อีกนะ ก็เดี๋ยวเอามาแนะนำกันนะครับ ถ้าไงเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับผมสำหรับใครที่อยากจะให้ช่อง JOETHz ทำคลิปออกมาเยอะๆ ก็ฝากโดเนทที่เว็บปลาทองใต้คลิปด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปก็ขอบคุณทุกคนนะครับ สวัสดีครับผม